สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนเช้าวันนี้ก็ปาพ่อแม่พี่น้องมาเดินชม ตลาดเจ๊าอำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยานะครับ ตลาดเช้านะครับ เป็นตลาดใหญ่ที่สุดเลยนะครับ พอรถเครื่องจอดครับ นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในซอยนะครับ ไปดูกันนะครับ ว่ามีหยังขายกันพ่องครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นกับข้าวกับป๋านี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ก็เป็นซอยแรกนะครับ ร้านเด่นพาณิชย์นะครับ เข้าไปในซอยกันดูนะครับ เป็นกับข้าวกับป๋านะครับ กับข้าวสุกนะครับ บรรยากาศบรรยายนะครับ
อร่อยมาก ร้อนๆ เลยนะ
ร้อย 10 บาท
นมสดนะจ๊ะ นมสด 50 บาทนะจ๊ะ นมสดเลย คนบ้านนอกเมืองนี่น่ะ
นั่นได้ก่อน ที่กินก็เดียวเพื่อนไปนั่น
ไปลงที่ร้านหน้าร้านทองข้างความหลัง
คนเดียวนะ
ขาย 10 บาท ขนม 10 บาท อันนี้ก็มาสมมาทำเอาขายได้ขายได้
นี่มีเจ็ดอ่ะ มีเจ็ดอ่ะ มีเจ็ด เอาเจ็ดไปอ่ะ
ผมไม่ตกที่สาม
เอาเจ็ดก็ได้
เนาะ แล้วทีนี้ฝาหีบ เขาเปิดฝาหีบทีนี้ซื้อมา 696 เขาบอก แล้วได้ซื้อคนเดียว คนซื้อคนเดียว แถมรถไหน
โอ้ ข้าวเหนียวครับ หวานหอมกรอบอร่อย
เอาอะไรดีจ๊ะ เอากี่มัดดีจ๊ะ
นำไปวางใส่ภาชนะบริเวณที่มี
<laughs>
อันนี้ปลาอะไร
ปลากระพง กระพงขาวครับผม อร่อยแม่ อร่อย ตัวละ 100
ไม่ได้ มานี่ มานี่ ดูราคาก่อนจ้า
สวัสดีค่ะ
นี่นะ